Spoil กับดักรักบอสตัวร้ายตอนที่สามสิบหก
เช้าวันต่อมานางเอกก็ดีใจที่พระเอกยอมลางานเพื่อไปอยู่ด้วยกันกับเธอแถมยังช่วยเธอทำความสะอาดบ้านด้วยพอเฉิงซีได้รู้ก็คิดไม่ถึงว่าเขาจะกล้าทำแบบนั้นทนายอู่ก็เตือนนางเอกว่าให้ระวังให้ดีนะเชียนเหิงไม่รู้จักเตาแก๊สระวังเขาจะระเบิดบ้านของเธอเข้าพูดยังไม่ทันขาดคำพระเอกก็ก่อเรื่องจนทนายอู่เป็นห่วงให้เราโทรเรียกหนึ่งหนึ่งเก้าให้ไหมนางเอกก็แย้งว่าป๊อปคอร์นเพิ่งออกจากเตานะนางเอกก็กลัวอ้วนพระเอกบอกว่าวิ่งสิบโลก็พอนางเอกเลยบ่นว่านี่มันเป็นวันหยุดหรือว่าฝึกทหารกันแน่ฟังทนายอูเองก็ไม่น้อยหน้าเขาเป็นบอสผมผมก็เป็นบอสเขาเขาลาหยุดผมก็จะทำบ้างแล้วพาเฉิงซีไปเที่ยวภาพตัดกลับมาที่เติ้งมิ่งก็มาทำคะแนนกับหัวหน้าจางแห่งสมาคมทนายความใกล้ลงคะแนนตาช่างทองคำแล้วคุณมองสำนักกฎหมายที่ไหนเอาไว้บ้างหัวหน้าจางเลยเผยว่าปีนี้มีม้ามืดที่ชื่อจวินเหิงเขาไม่อยากจะเชื่อไหนบอกว่าเชียนเหิงเห็นแก่เงินไงหัวหน้าจางแย้งว่านั่นมันเมื่อก่อนตอนนี้เขาเปลี่ยนไปมากแล้วคดีของเขานุ่มนวลมากขึ้นยังมีเฉิงซีอีกหลังจากที่เข้ามาจวินเหิงเธอก็จัดตั้งแผนกสวัสดิการเติงมิ่งนั้นเริ่มไม่สบายใจแล้วไปบอกกับนักข่าวเฉินว่าตาช่างทองคำปีนี้ถูกเลือกอย่างลับๆไปแล้วช่วยเต๋อเหวยของพวกเราให้ได้รับความยุติธรรมด้วยแล้วข่าวนี้ก็แพร่ออกไปว่าจวินเหิงแทรกแซงการตัดสินตาช่างทองคำทนายอูพยายามบอกว่าพวกเราไม่มีทางทำแบบนั้นแน่ผมจะสืบเรื่องนี้ให้เฉิงซีได้เห็นคลิปเติ้งมิ่งก็รู้ทันทีว่าเป็นฝีมือของเขาแน่เขาเล่นตุกติกแล้วแล้วทุกคนก็เห็นเติ้งมิ่งไปออกรายการใส่ความพระเอกทนายอูก็บอกว่าผมจัดการได้แต่ทุกคนไม่เชื่อพอนางเอกได้เห็นข่าวก็ยิ่งใจไม่ดียิ่งเห็นเติ้งมิ่งมาสร้างภาพใส่ร้ายพระเอกแล้วเสนอให้มา battle กันเธอก็บอกกับพระเอกว่าจะไปร้องเรียนพระเอกตอบกลับว่าร้องเรียนไปก็ไม่มีประโยชน์เติ้งมิ่งไปออกรายการถูกกฎหมายก็แค่ปลุกปั่นความรู้สึกของประชาชนแค่ไปขึ้นศาลเอาชนะเขาสักครั้งสองครั้งก็พอแล้วนางเอกนั้นยังโมโหไม่หายแล้วคุณไม่คิดจะไปออกรายการแก้แค้นเขาบ้างหรอคุณมีความรู้ตั้งมากมายที่จะเผยแพร่ให้คนอื่นได้ฟังนะแล้วยังสามารถช่วยปรับปรุงสังคมด้วยไม่ดีหรอเขาก็แย้งว่าผมทำงานเพื่อหาเงินเท่านั้นนางเอกก็ไม่ยอมให้เขาถูกสาดโคลนต่อไปวันต่อมาเธอเลยบุกไปหาโปรดิวเซอร์หลี่แล้วเจอกับทนายอูที่กำลังกล่อมโปรดิวเซอร์อยู่ทั้งสองคนแย่งกันออกรายการเพื่อกู้ภาพลักษณ์คืนมาแต่โปรดิวเซอร์อยากได้พระเอกมากกว่าทนายอูก็แย้งว่าคิดว่าผมสู้เขาไม่ได้หรอแล้วพระเอกก็มาจริงๆแล้วบอกโปรดิวเซอร์ว่าผมจะทำให้คนดูได้รู้ความจริงด้วยการบดขยี้คำพูดของเขามันโดนใจโปรดิวเซอร์มากจากนั้นนางเอกก็สงสัยว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนใจเขาก็แซวว่าทำไมล่ะคุณกลัวว่าผมจะจ่ายค่าเสียหายไม่ไหวเหรอนางเอกก็โน้มน้าวให้เขาไปออกรายการด้วยการเสนอให้เขาค้างที่บ้านได้หนึ่งเดือนพระเอกก็ยังลังเลเธอเลยเสริมด้วยอาหารมื้อดึกหนึ่งเดือนตกลงไหม พระเอกก็ยอมตกลงแต่ผมมีเรื่องที่อยากจะขอเพื่อบรรลุเป้าหมายคุณจะต้องปฏิบัติตามกฎรักษาสุขภาพอ่านหนังสือเศรษฐศาสตร์นางเอกก็ตกลงฉันยินดีเป็นผู้ช่วยของคุณจากนั้นรายการก็โทรมานัดการถ่ายทำวิดีโอโปรโมทพอถึงวันถ่ายทำนางเอกก็ถูกใช้ให้ไปหยิบฟองน้ำพระเอกก็ไม่ยอมเธอเป็นผู้ช่วยของผมผมใช้เธอได้แค่คนเดียวก่อนจะบ่นว่าแต่งหน้าได้ไม่ดีนางเอกเลยช่วยแต่งหน้าให้แทนจนทำเอาพระเอกผวาตอนนี้ผมว่าโอเคแล้วนะก่อนจะรีบออกไปถ่ายวิดีโอด้วยประโยคสุดฮิตผมจะทำให้ทุกคนได้รู้ด้วยการบดขยี้เล่นเอาเป็นไวรัลในชั่วข้ามคืนพวกรุ่นพี่พากันดูซ้ำแล้วซ้ำอีกส่วนทนายอู๋ก็พอใจมากหลังถ่ายวิดีโอสำนักงานกฎหมายของเราก็ดังฉันต้องใช้เสน่ห์ของนายให้ทุกคนเห็นนายต้องฝึกเซ็นลายเซ็นแล้วดูสิมีแฟนคลับคลั่งไคล้นายขนาดไหนไม่คิดเลยนะว่าฉันจะได้เป็นคู่หูกับคนดังกระแสร้อนแรงจริงๆแต่แล้วพวกเขาก็ต้องตกใจที่เติ้งมิ่งเล่นปล่อยข่าวออกมาว่าเฉิงซีนอกใจเขาแล้วไปคบกับทนายอูเพื่อนสนิทของเชียนเหิงทนายอูก็เป็นห่วงเฉิงซีมากจึงรีบไปปลอบเธอฝั่งพระเอกก็หัวร้อนที่เติ้งมิ่งมาเล่นลูกไม้แบบนี้ผมอยากจะชกเขาสักหมัดเขารังแกเฉิงซีก็เท่ากับรังแกคุณรังแกคุณก็เท่ากับรังแกผมนางเอกก็ถามว่าแล้วทนายอูเป็นยังไงบ้างพระเอกบอกว่าเขาไม่เป็นไรโอกาสดีๆแบบนี้เขาไม่ปล่อยให้หลุดมือไปหรอกนางเอกก็เป็นห่วงพี่สาวส่วนทนายอูก็รีบไปหาเฉิงซีเธอเลยถามว่าเห็นข่าวแล้วเหรอเขาบอกว่าเห็นแล้วไม่ต้องห่วงผมขอแค่คุณอยู่เคียงข้างผมผมไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแล้วนางเอกก็โทรไปหาพี่สาวถามว่าเป็นยังไงบ้างเธอก็บอกว่าเติ้งมิ่งเหยียบย่ำฉันตลอดที่ฉันทนเพราะฉันรู้ว่าฉันอยู่ตัวคนเดียวฉันไม่มีความสามารถที่จะทำให้เขาหุบปากได้แต่ตอนนี้ฉันมีจวินเหิงมีคนที่ฉันชอบครั้งนี้ฉันจะไม่ปล่อยเขาไปแน่ฉันจะไม่กลัวเขาอีกแล้วทนายอูก็ให้เป่ารุ่ยช่วยรวบรวมหลักฐานและฝากพระเอกให้ฉีกหน้าเขาให้ได้พระเอกก็รับปากก่อนออกรายการก็ถามนางเอกว่าผมหล่อไหมเธอชื่นชมว่าเขาหล่อมากสามีของฉันเก่งไร้คู่ต่อสู้จนพระเอกอยากจะฟังมันอีกรอบจากนั้นรายการก็เริ่มขึ้นให้พระเอกกับเติ้งมิ่ง battle กันในคดีหย่าร้างเติ้งมิ่งเห็นผู้ชายได้เปรียบก็รีบว่าความฝั่งโน้นแล้วไกล่เกลี่ยให้ฝ่ายหญิงยอมความพระเอกก็ถามฝ่ายหญิงว่าเขาเคยนอกใจไหมเธอบอกไม่มีแต่เธอกลับร้องไห้พระเอกก็ให้เธอพูดออกมาผมจะยืนหยัดเคียงข้างคุณเองเธอเลยบอกเหตุผลของการหย่าร้างแต่เติ้งมิ่งก็ดันเข้ามาขัดจังหวะพระเอกก็ถามต่อว่าใช้ชีวิตคู่ปกติหรือเปล่าฝ่ายชายเริ่มไม่พอใจตะคอกด่าฝ่ายหญิงจนพระเอกได้รู้ว่าเธอถูกข่มขู่ไม่ต้องไปกลัวนะกฎหมายคุ้มครองคุณเขาข่มขู่คุณอย่างรุนแรงเลยใช่ไหมเธอเลยพูดเป็นชุดว่าเธอแค่อยากพาเขาไปรักษาแต่เขากลับด่าว่าฉันเป็นโสเภณีตบตีฉันฝ่ายชายตะคอกใส่จนเธอหวาดผวา พระเอกเลยขู่ว่าคุณกำลังใช้ความรุนแรงถ้าคุณยังไม่หยุดผมจะยื่นฟ้องเติงมิงก็แก้ตัวให้หาว่าฝ่ายหญิงคิดว่าฝ่ายชายป่วยเลยขอหย่าพระเอกก็แย้งว่าในฐานะผู้ชายควรจะมีความรับผิดชอบหน่อยหากแต่งงานมีความรุนแรงเกิดขึ้นเราควรให้ฝ่ายหญิงได้ปกป้องตัวเองจะหย่าหรือไม่ไม่ใช่ความคิดของคุณเล่นเอาสาวๆตกหลุมรักและหันไปเชียร์พระเอกกันเพียบจนพิธีกรขอพักเบรกแล้วเฉิงซีก็อัดคลิปแฉเติ้งมิ่งว่าเขาเป็นคนนอกใจแต่กลับมาสร้างข่าวบิดเบือนหลังจากที่หย่ากันก็มารบกวนฉันตลอดขู่ฉันให้เป็นแฟนลับๆของเขาทำให้ฉันเสื่อมเสียชื่อเสียงโจมตีอีกฝ่ายด้วยข้อความเท็จเขาดูถูกเหยียดหยามคนอื่นแล้วเอาหลักฐานมาให้ดูจนเขาถูกรุมประณามแล้วพระเอกก็ถูกนักข่าวรุมสัมภาษณ์ว่าทำไมไม่แก้ข่าวที่กล่าวหาว่าเขาเป็นมะเร็งร้ายพระเอกตอบกลับว่าไม่จำเป็นต้องอธิบายแต่ต่อมามีคนช่วยผมเปลี่ยนความคิดแล้วหันไปมองนางเอกก่อนจะขอให้พวกสื่อช่วยกันเปิดเผยความจริงจะสามารถช่วยเหลือผู้คนได้อย่างแน่นอนก่อนจะหนีนักข่าวไปหาเธอฟังเฉิงซีก็โล่งใจที่ได้ทำในสิ่งที่เธออยากทำก่อนจะดึงทนายอูเข้ามาจูบเขาถึงกับอึ้งแล้วจูบเธออีกรอบนางเอกที่ได้เห็นก็ดีใจกับเธอด้วยแล้วพระเอกก็มาท่องคำขอแต่งงานเป็นข้อกฎหมายยาวเหยียดก่อนที่จะรู้ตัวสรุปว่าผมก็แค่อยากใช้ชีวิตกับคุณตลอดไปผมยืนตำแหน่งที่ต่ำกว่าคุณจากนี้ไปขอให้คุณเป็นคู่ชีวิตของผมได้ไหมนางเอกก็จูบเขาแทนคำตอบแล้วทั้งสองคนก็กอดกันอย่างมีความสุขจบบริบูรณ์ไปแล้วล่ะค่ะสำหรับเรื่องกับดักรักบอสตัวร้ายแล้วมารับฟังซีรีส์จีนสนุกๆกันอีกนะคะ